ฉ่ำเลยนะวันนี้ วันนี้อีกวันหนึ่งนะ เมื่อวานวันหนึ่งวันนี้วันหนึ่งเรียกแล้ว เมื่อกี้สามสิบบาทลดไปสามบาทยี่สิบเจ็ดบาท ยูนิคนะ แต่ลูกค้าให้หกสิบนะ ลูกค้าน่ารัก ลูกค้าเข้าใจวันนี้ เข้าใจทำไมราคามันถูกจัง ไม่รู้ เราก็บอกไม่รู้ทำไมมันลดให้ทั้งวันเลยวันนี้ ทั้งวันเหมือนกันวันนี้ โอ้โห แม่งอะไรของมันวะ แม่ง ลดกูจนกูรั่ว ไม่ไม่ใช่กูจะรั่วนะ กูรั่วแล้วด้วย นี่ยี่สิบบาท ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะ ยี่สิบสามบาท ปกติมันจะไปยี่สิบห้าบาท ถ้าอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่งลดทั้งวันเลยวันนี้ น่าจะลูกค้าคนนี้ ใช่ครับ ไปไหนครับ สัญญาณ สัญญาณเยอะเหมือนกัน